สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แต่งแล้วค่ะ ชมพู่ ก่อนบ่าย เข้าพิธีวิวาห์กับบอยวัชรพงศ์อบอุ่นเรียบง่ายแต่หรูหรา สมการรอคอยจริงๆสำหรับงานมงคลสมรสของศิลปินตลกชื่อดังชมพู่ ธัญสิตา สุวัชราธนากิจ หรือชมพู่ ก่อนบ่าย กับหวานใจรุ่นน้องบอยวัชรพงศ์พลเมืองดีท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่นเรียบง่าย โดยมีเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ อาทิเช่น ธัญญาธัญเรศ หน่องอรุโณชา อาอนัทพล ยิ่งยงยอดบัวงาม เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี ซึ่งในช่วงของพิธีการสวมแหวน ทั้งคู่ก็ได้รับเกียรติจากดร.ธัญญา โพธิ์วิจิตร หรือเป็ด เชิญยิ้ม ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของฝ่ายเจ้าบ่าว รับหน้าที่เป็นประธาน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวมาร่วมเป็นสักขีพยาน และมอบคำอวยพรให้กับทั้งคู่บ่าวสาว ในวันเริ่มต้นชีวิตคู่ โดยชมพู่เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายบอย และฝ่ายของชมพู่ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในช่วงเช้า ซึ่งเราตั้งใจจัดขึ้นแบบเรียบง่าย มีเพียงญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย และเพื่อนพ้องในวงการไม่กี่คนสำหรับสินสอดก็จัดมาตามพิธีทุกอย่าง เช็คเงินสด แหวนเพชร เครื่องเพชร ซึ่งเราตั้งใจอยากให้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ส่วนช่วงเย็นก็จะเป็นงานเลี้ยงค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการในช่วงเช้าแล้ว ในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้น คู่บ่าวสาวชมพู่และบอย ก็จัดงานฉลองมงคลสมรสกันต่อ ณ โพธาลัย เลเชอร์พาร์ค เลียบด่วนรามอินทราทีมข่าวบันเทิงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ